บางครั้งนะครับเราพบว่า Pinterest เนี่ยมันก็กลายเป็นดาบสองคมนะครับที่ กลับมาทำบาดแผลกับเจ้าของบ้านเอง หรือว่าแม้แต่ผู้ออกแบบก็ตามนะครับ เพราะภาพใน Pinterest เนี่ยเราจะพบว่ามันสวยงามเหลือเกิน มันช่างลงตัวเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องรับแขก ห้องน้ำ หรือแม้แต่บ้านภาพรวมนะครับ มันช่างมีเอกลักษณ์แล้วก็แบบสวยงามจริงๆเนาะ มันก็ไม่ยากเลยที่เจ้าของบ้านหรือสถาปนิกเนี่ยจะยึดภาพเหล่านั้นมาเป็น reference หรือว่าเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบต่างๆ แต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าเราไม่รู้ว่ามันสร้างยังไงเนาะ detail มันเป็นยังไง รวมถึงช่าง ที่อยู่ในไทยเนี่ยทำได้ไหมเนี่ย มันเหมือนเป็นกำแพงที่แบบสูงมากเลยเนาะที่เราจะทำออกมาให้เหมือนตามภาพที่เราเห็นใน Pinterest ได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเห็นภาพใน Pinterest เราอยากให้คุณหยุด หยุดคิดก่อนนะอย่าเพิ่งเอาไปให้ช่าง เพื่อบ้านแสนรักของคุณ อย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องรู้ว่าวัตถุประสงค์จริงๆของการทำแบบนั้นนะครับมันคืออะไร เราต้องการเหมือนกับเขาหรือเปล่านะครับ เช่น บางทีเราเห็น detail หนึ่งเขาอาจจะทำมาเพื่อตอบโจทย์อะไรบางอย่างของเจ้าของบ้านก็ได้ ถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากได้ครับ มันก็ไม่ควรที่จะเอามาทำตามเนาะ detail เหล่านั้นที่เขาเลือกใช้เนี่ยครับมันตรงกับวัตถุประสงค์ของเราหรือเปล่า อย่างแรกเนาะ ข้อสองเราควรจะต้องรู้ว่าวัสดุที่เขาใช้ในรูปเนี่ยครับมันคือวัสดุอะไรเนาะเอ่อแน่นอนว่าวัสดุบนโลกเนี่ย มันก็จะมีความแตกต่างกันไปตามพื้นที่ตาม location ของไซต์ก่อสร้าง เราจะต้องมาดูว่าที่ต่างประเทศที่เขาใช้เนี่ยจริงๆแล้วมันคือวัสดุอะไร แล้วในที่บ้านเราเนี่ยมันมีไหม ถ้าไม่มีมันสามารถใช้อะไรทดแทนได้บ้าง หลายครั้งเนี่ย วัสดุที่เขาใช้แล้วมันดูลงตัวมาก พอมาประยุกต์ใช้กับวัสดุที่หาได้ในท้องตลาดของไทยเนี่ยครับ มันไม่สามารถทำ detail นั้นได้เลย เพราะว่าตัววัสดุเนี่ยมันต่างกัน ข้อต่อมา ลองคิดถึงการใช้งานจริงครับ เช่น เวลาเราเห็น glass house ใน Pinterest เนาะแบบเป็นห้องกระจกหลังคาที่เป็นกระจกทั้งหมดเลย เราลองจินตนาการเนาะมันสวยจริง แต่ถ้ามันมาใช้ในกรุงเทพในประเทศไทยไม่ว่าจะภูมิภาคไหนก็แล้วแต่ผมเชื่อว่า มันมีความร้อนสะสมแน่ๆ เอ้ย มันอาจจะเป็นบ้านในแถบประเทศยุโรปหรือเปล่าที่ต้องการแสงเข้าบ้านเยอะๆ เขาเลยทำหลังคาเป็นแบบนั้น อันนี้คือข้อที่อยากจะให้คิดถึงก่อนว่าถ้าเราจะมาใช้ในบ้านเราจริงๆเนี่ยมันจะ work หรือเปล่านะฮะ เราจินตนาการง่ายๆดูเลยครับ ต่อมา มัน over design หรือเปล่า over design ในที่นี้หมายถึงมันเกินความจำเป็นที่เราต้องการจริง ๆ หรือเปล่านะครับ ข้อนี้จริงๆมันจะเป็นสิ่งที่นามธรรมพอสมควรนะครับ เพราะว่าบางคนนั้นก็หมายความถึงความจำเป็นเนี่ยแตกต่างกันไป แต่ว่าหากความจำเป็นเนี่ย เท่าไหนถึงจะเรียกว่าเกินจำเป็นเนี่ยในที่นี้เราต้องมาดูกันอีกทีเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับ budget ที่เรามีนะครับ เราควรจะต้อง balance กันระหว่างสิ่งที่อยากได้และสิ่งที่ควรจะได้เนาะ คำว่า over design เนี่ยมันก็จะ เกิดขึ้นในตอนที่เรารู้สึกว่า เอ้ยจริงๆแล้วสิ่งเนี้ยมันไม่จำเป็นนะแต่ว่าเราก็ยังทำเนี่ยอันนี้เรียกว่า over design แหละ ข้อต่อมาเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่าช่างของเราเนี่ยนะฮะ อย่างที่บอกไปตอนต้นว่า detail บาง detail เนี่ยช่างไทยยังทำไม่ได้นะฮะ หรือทำได้ก็ต้องอาศัยช่างที่มีความแบบประณีตมากๆเราต้องมาดูด้วยว่าช่างที่เราดิวอยู่ด้วยเนี่ย หรือช่างที่เราจะพอจะหาได้เนี่ยเขามีความสามารถทำได้ขนาดนั้นหรือเปล่าช่างแต่ละคนจะมีความถนัดที่ต่างกันออกไปเนาะอย่างเช่นช่างเฟอร์นิเจอร์ไม้เนี่ยเขาก็ไม่สามารถทำงานเหล็กได้ดีเนาะเผลอๆทำไม่ได้ด้วยซ้ำ ข้อสุดท้ายนะครับที่อยากจะฝากไว้คือ Pinterest เนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นในการหาแรงบันดาลใจเนาะ detail ที่ดีเนี่ยมันเกิดจากการลองผิดลองถูกหรือการทำซ้ำ การแก้ไขจุดที่บกพร่องจากครั้งที่แล้วจนกว่า เกิดรูปแบบของ สถาปัตยกรรมหรือของห้องที่มันที่มันเป็นของเรานะครับอยากให้ เอา Pinterest เป็นจุดเริ่มต้นแต่ว่าอย่าให้มันเป็นจุดสุดท้ายที่เราจะยึดมั่นมันตลอดไป ฝากไว้เท่านี้ครับ